เรื่องราวประวัติศาสตร์ของชาติไทยเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่การท่องจำเหตุการณ์ แต่มันคือการเดินทางที่น่าทึ่งมากๆครับ เป็นเรื่องของการปรับตัว การสร้างชาติ แล้วก็การพยายามหาคำตอบว่า ความเป็นไทยที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ในเวลาสั้นๆ ต่อจากนี้ เราจะย้อนเวลากลับไปดูช่วงเวลาสำคัญที่หล่อหลอมประเทศเราขึ้นมา ตั้งแต่จุดกำเนิดที่ยังคงเป็นปริศนา ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ไปเลยครับ
เอาละครับ นี่คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากการขุดค้นหารากเหง้าของตัวเองกันก่อน แล้วค่อยๆ ตามดูการก่อร่างสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา จากนั้นก็ไปเผชิญหน้ากับความท้าทายจากโลกภายนอก ที่นำไปสู่การปฏิรูปครั้งสำคัญ จนมาถึงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งประวัติศาสตร์ และสุดท้ายเราจะมาดูกันครับว่า สังคมและสถาบันหลักๆ ปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่กันยังไง
คือก่อนที่เราจะเข้าใจว่าวันนี้เราเป็นใคร เราก็ต้องย้อนกลับไปสู่คำถามที่เบสิกที่สุด คำถามที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเกี่ยวกับตัวตนของเราเลยครับ ฟังดูเหมือนเป็นคำถามง่ายๆ นะครับ แต่เชื่อไหมครับว่านี่คือหนึ่งในปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนที่สุดเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งนักวิชาการแต่ละท่านก็ให้คำตอบที่แตกต่างกันออกไปมากๆ จนเราสรุปแนวคิดหลักๆ ได้ประมาณ 4 แนวทางด้วยกันครับ ทฤษฎีแรกสุดเลยเนี่ยนะครับ พาเราย้อนกลับไปไกลมากถึงเทือกเขาอัลไตในเอเชียกลางนู่นเลย แต่ว่าแนวคิดนี้ก็ค่อยๆ เลือนหายไปตามกาลเวลา เพราะว่าหลักฐานที่มาสนับสนุนมันยังไม่หนักแน่นพอครับ ทีนี้แนวคิดที่ 2 ก็เริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น โดยชี้ไปที่พื้นที่ทางตอนใต้ของจีนครับ ซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ยมีหลักฐานที่ค่อนข้างแข็งแรงมาก ทั้งทางด้านภาษา และวัฒนธรรมที่มันเชื่อมโยงกับเราอย่างเห็นได้ชัด จนกลายเป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดทฤษฎีหนึ่งเลยครับ แต่มันก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ที่บอกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราไม่ได้มาจากไหนไกลเลย แต่เราอยู่ที่นี่แหละ อยู่บนแผ่นดินนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วก็ค่อยๆ พัฒนาขึ้นมาเป็นเราในทุกวันนี้ โดยอ้างอิงจากหลักฐานโบราณคดีที่ขุดค้นเจอกันในบ้านเรานี่เอง และทฤษฎีสุดท้ายครับ ก็พาเรามองออกไปทางทะเลบ้าง ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกับผู้คนในแถบหมู่เกาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งมาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือฟิลิปปินส์ โดยดูจากความคล้ายคลึงกันทางภาษาและวัฒนธรรมบางอย่าง เห็นไหมคะว่ามันซับซ้อนมาก ดังนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่าคำตอบไหนคือคำตอบที่ถูกต้องเป๊ะๆ แต่คือการที่เรื่องราวต้นกำเนิดของเราเนี่ย มันยังคงเป็นพื้นที่ว่าง เป็นปริศนาที่เปิดกว้างให้นักประวัติศาสตร์ได้ค้นคว้าหาคำตอบกันต่อไปครับ ถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นของเราจะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากๆ ก็คือ การก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่ง ซึ่งนี่แหละครับ คือบทต่อไปของเรื่องราวการเดินทางของเรา ถ้าเราลองดูเส้นทางการสร้างอาณาจักรของไทยนะครับ ตั้งแต่สุโขทัยมาอยุธยาธนบุรีจนถึงรัตนโกสินทร์เราจะเห็นรูปแบบที่น่าสนใจมากๆเลย ก็คือศูนย์กลางอำนาจเนี่ยมันค่อยๆ ขยับจากทางเหนือ ลงมาสู่ที่ราบลุ่มภาคกลางที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ใกล้ทะเลมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ แล้วการเลือกเมืองหลวงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ แต่มันเหมือนเป็นสูตรสำเร็จเชิงยุทธศาสตร์เลยก็ว่าได้ หัวใจสำคัญคือ 1. ต้องอยู่ติดแม่น้ำสายหลักเพื่อเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการค้าขายและเกษตรกรรม 2. คือชัยภูมิต้องดี ป้องกันง่าย และ 3 คือต้องอยู่ท่ามกลางทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ ปัจจัยทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้อาณาจักรเติบโตแล้วก็มั่งคั่งขึ้นมาได้ เวลาผ่านไปจนถึงช่วงศตวรรษที่ 19 โลกก็เปลี่ยนไปครับ มันมีความท้าทายครั้งใหม่เข้ามา นั่นก็คือภัยคุกคามจากการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก ซึ่งมันเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้สยามต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยครับ คำถามใหญ่เลยก็คือ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆ เราเนี่ยตกเป็นอาณานิคมกันไปหมดทำไมเราถึงรอดมาได้ คำถามนี้ล่ะครับ ที่กลายเป็นแรงผลักดันสำคัญในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งพระองค์ทรงเล็งเห็นแล้วว่า ถ้าไม่เปลี่ยนก็อาจจะอยู่ไม่รอด และนี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ มันคือการปลดโซ่ตรวนทางสังคมที่ผูกมัดผู้คนมานานหลายศตวรรษ เพื่อเปลี่ยนสถานะจากไพร่และทาสให้กลายเป็นราษฎรที่มีอิสระเสรี มีความเป็นพลเมืองอย่างแท้จริง การปฏิรูปครั้งนี้ มันคือการยกเครื่องประเทศครั้งใหญ่จริง ๆ ครับ ตั้งแต่การสร้างคนผ่านการศึกษา สร้างการปกครองแบบใหม่ที่มีกระทรวงต่างๆ สร้างความเชื่อมโยงของชาติผ่านรถไฟและไปรษณีย์ไปจนถึงการสร้างขอบเขตของรัฐชาติสมัยใหม่ให้ชัดเจนด้วยแผนที่ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด เพื่อสร้างสยามใหม่ที่แข็งแกร่งและทัดเทียมนานาชาติได้ เพราะฉะนั้นหัวใจของเรื่องนี้ก็คือ การปฏิรูปทั้งหมด มันไม่ใช่แค่ให้ประเทศดูทันสมัยนะครับ แต่มันคือการเดิมพันเพื่อความอยู่รอดและเอกราชของชาติโดยตรงเลย การปฏิรูปครั้งใหญ่นี่แหละครับ ที่มันได้สร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมา เปิดรับแนวคิดใหม่ๆ จากโลกตะวันตก แล้วมันก็นำไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้ไม่ได้มาจากภัยคุกคามภายนอกครับ แต่มาจากพลังที่ก่อตัวขึ้นภายในประเทศเอง ในปีพศ 2475 กลุ่มบุคคลที่เรียกตัวเองว่า คณะราษฎร ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนอกและข้าราชการรุ่นใหม่ ได้ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างรวดเร็วและสันติ ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองของประเทศไปตลอดกาลเลยครับ หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลยนะครับ คือแนวคิดเรื่องอำนาจอธิปไตย จากเดิมที่อำนาจสูงสุดเป็นของพระมหากษัตริย์ ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นของประชาชนชาวสยาม โดยมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
คณะราษฎรได้วางวิสัยทัศน์เอาไว้ในหลัก 6 ประการนี้ครับ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนพิมพ์เขียว หรือเป็นแผนที่นำทางในการสร้างชาติในรูปแบบใหม่ ที่ตั้งเป้าให้ประเทศมั่นคง ประชาชนมีความเสมอภาค และมีการศึกษาที่ดีขึ้น
เอาละครับ พอประเทศผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาแล้ว ทั้งจากปัจจัยภายนอกและภายใน สังคมไทยก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในบทสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันครับว่า บทบาทของผู้คนและสถาบันหลักๆ เขาปรับตัวกันยังไง
ถ้าเราดูที่สถานะของสตรี จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากเลยครับ จากบทบาทดั้งเดิมที่ส่วนใหญ่อยู่ในบ้าน ก็ค่อยๆ ได้รับโอกาสทางการศึกษามากขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 พอมาถึงหลัง 2475 ก็ได้สิทธิเลือกตั้ง เข้ารับราชการได้ จนมาถึงปัจจุบันที่ผู้หญิงมีบทบาทสำคัญทั้งในทางเศรษฐกิจและการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วท่ามกลางคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ครับ ก็มีสถาบันหนึ่งที่ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจ และเป็นเสาหลักของชาติมาโดยตลอด นั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งยังคงธำรงไว้ซึ่งบทบาทสำคัญ ทั้งในการรักษาเอกราช ปกป้องวัฒนธรรม และสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับคนในชาติเสมอมา
พอเราเดินทางผ่านหน้าประวัติศาสตร์มาทั้งหมดนี้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน มันทำให้เราเห็นธีมหลักๆ อย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของการปรับตัวและการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อว่า แล้วรูปแบบที่เราเห็นจากอดีตทั้งหมดนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับเส้นทางข้างหน้าของประเทศไทยบ้าง